มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทริปนี้สวีทลิซ่าพักผ่อนที่กรีซกับเฟเดริกอาร์โนและครอบครัวค่ะ แม้ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วก็เฟเดริกอาร์โนลนั้น ซึ่งเป็น ซี อี โอ แห่งหลุยส์วิตตอง และทายาทตระกูลอาร์โนสนิทสนมในฐานะอะไร คบหากันในฐานะอะไร แต่ก็ดูเหมือนว่าความสนิทสนมของทั้งคู่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และล่าสุด หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีคนตาดีแอบไปเห็นว่าตอนนี้ลิซ่าได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกับตระกูลอาร์โนแล้วค่ะ โดยภรรยาของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลพี่ชายของเฟเดริกนั้น ได้ลงภาพของเลิฟสุนัขของลิซ่ากับเลมอนน้องหมาของเธอ ในขณะที่ว่ายน้ำอยู่เคียงคู่กันในทะเลกรีกค่ะ ซึ่งในคลิปจะได้ยินเสียงลิซ่าที่คุยกับอเล็กซานเดอร์ถามว่าน้องหมาเลิฟเคยว่ายน้ำไหม และลิซ่าบอกว่าเคยค่ะ ที่บาฮามาส นอกจากนี้ทางซิต้าแฟนของเจนซึ่งเป็นน้องชายของเฟเดริกนะคะ เป็นการยืนยันชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของลิซ่าและก็ครอบครัวอาร์โนสนั้นแน่นแฟ้นสุดๆ รอวันประกาศอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ ลิซ่าพักผ่อนที่กรีซกับเฟเดริกอาร์โนสและครอบครัวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ